มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชุติมาเผยภาพอบอุ่น ร่วมเฟรมกับอดีตสามีทิมพิธา พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก เป็นอีกหนึ่งภาพที่ต้องบอกเลยว่าดีใจสุดๆนะคะ เมื่อนักแสดงสาวต่ายชุติมา ทีปนาถได้โพสต์รูปภาพล่าสุดร่วมเฟรมกับอดีตสามีทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับน้องพี่พิมพ์ พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่นค่ะ ต่ายนะคะ แล้วก็ทิมพิธาได้เดินทางไปร่วมงานจบการศึกษาชั้นอนุบาลของน้องพี่พิมพ์ ทั้งยังเขียนแคปชั่นไว้ว่าจบแล้วจ้า มามาและป๊าป๊าจะคอยยินดีกับพี่พิมพ์ในทุกๆความสำเร็จ หรือในวันที่หนูสะดุดล้ม เราสองคนจะคอยอยู่ข้างๆ จะอยู่ในทุกๆโมเมนต์ของลูกนะคะ รักที่สุด ซึ่งทางด้านทิมพิธานะคะก็โพสต์รูปดังกล่าวเช่นกันค่ะ งานนี้แฟนๆต่างมาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับน้องพี่พิมพ์นะคะ หลายคนยังคงชื่นชมในความรักของต่ายและทิม ที่ถึงแม้จะยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาไปแล้ว แต่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของน้องพี่พิมพ์ได้อย่างอบอุ่น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ